สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พามาชมพ่อค้าขายขนมโรตีนเนาะ <laughs> นี่ครับ พ่อค้าขายโรตีนนะครับ ขายดีมากนะครับ ลูกค้าเขาเยอะๆนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่ <laughs> เต็มเลย โอ้ชัดนะ 25เนาะนี่เนาะ ดี
รู้จักไหว้คุณนะเก่ง ครับเรียนหนังสือเก่งๆนะ รู้ไหมเรียนนะ เรียนหนังสือเก่งๆ
แล้วเลิกเรียนหรอบ่
เรียนหนังสือเก่งๆ
พ่อใส่ไข่จักบาทคะ
ใส่ไข่25 บาทครับ
ไม่ใส่ไข่
10 บาทครับ
แล้วไม่ใส่ไข่สองอัน
ครับครับ
เอาให้ด้วยใส่ไข่เอากรอบๆนะ
กบกบ
ใช่ไข่บ่
ใช่ต้องเอากรอบๆนะ
กบกบ
ครับผม
ถ้าไม่กรอบไม่เอาเอาคืนนะ
โอ้
เอาคืน
กรอบกรอบห่างหักเด้
กบกบมันว่ามักกบกบ
อย่างนี้สองอันเนาะ
ค่ะ อ๋อเอาใส่ไข่อีกอันหนึ่งเพิ่มอีกอันหนึ่งเป็นสาม
เอาได้ละกินร้อนๆกินร้อนๆกินไปเลยครับ
เสร็จแล้ว เอาเสร็จแล้วป่ะ กินไปเลย เดี๋ยวเด้อ ใกล้ละใกล้ละ เสาร์อาทิตย์ไปขายอยู่บ้านดวนเนาะ
เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์วันเสาร์ต่อไปไม่มาทางนี้แล้ว
อืม
วันเสาร์มันปิด หยุดไปสุรินทร์เด็กน้อยเรียนหนังสือ
โอ้
เรื่องนี้แล้วมาวันเนี้ย
อืม
ต่อไปว่าวันเสาร์ไม่มาแล้ว วันพฤหัสวันพุธมาเปลี่ยน
อืม เปลี่ยนวัน
วัน เปลี่ยน วันเสาร์มันหยุดเด้หยุดไปก็มาไม่ได้ก็
อืม
อย่างนี้ไม่ได้กินเลยทีเดียว